ครับผม กราบสวัสดีครับ ผมคุณครูสวัสดิ์ ธีรานุสรณ์ จากโฮงเฮียนพะเยาลอวิทยาคม ตำบลทุ่งหนองทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยาครับ ในวันนี้ทางโรงเรียนได้รับเกียรติหื้อมาฮับรางวัลจากผลงานที่ได้ส่งเข้าร่วมการประกวดของกระทรวงวัฒนธรรม มีจื้อว่ารางวัลสถานศึกษาส่งเสริมดนตรีพื้นบ้านดีเด่นนะครับ ในระดับจังหวัด ซึ่งทางโรงเรียนพะเยาลอวิทยาคมนั้นได้มีการส่งเสริมในเรื่องของดนตรีพื้นบ้าน บ่ว่าจะเป็นค่าว จ๊อย ซอ ดนตรีสะล้อซอซึง สะบัดใจนะครับ เป็นการแสดงที่เป็นวิถีวัฒนธรรมของคนล้านนาของเฮา แล้วก็ได้เอาเผยแพร่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนในเขตอำเภอจุน ในจังหวัดพะเยา และในระดับภาคนะครับ ก็เป็นที่มาของรางวัลสถานศึกษาส่งเสริมดนตรีพื้นบ้านดีเด่นในครั้งนี้ โรงเรียนพะเยาลอของเฮาได้มาฮับที่ว่าการหน้าที่ศาลากลางจังหวัดพะเยาในวันนี้ครับ